这就这位面，
你这啥的？
就这边，就这边，我这边老没这边路投入了，我那路投入。
ถามเขาว่าจำที่วิดีโอได้ไหมฉีดน้ำแล้วคนหนึงก็ล้างตามอ่ะให้ดาวล้างตาม ไม้ก็ฉีดน้ำไป อ่าโฟมมาเทใส่
你有老多没打那个video 呢？
วิดีโอเมื่อวานด้วยดูแล้ว
那video အမေကချီတိလကလောကံဘာဘာပြလကမေနော်
ให้ไม้ฉีดไปดาวล้างตามเทใส่ไฟสองฝาเทใส่ฝานี่ สองฝา
你等我跑了，
เดี๋ยวเรา
哎，了，飞飞了跑了。
เดี๋ยวให้เขาที่ถังมาไว้ที่เดิมนะเวลาถ่ายวิดีโอ
那谁阿公谁谁才路老路老路老，
เดี๋ยวเราหลบมาตรงนั้นนิดนึงครับวิดีโอยังถ่ายอยู่
白了在阿公在去帮来谁？
ใช่ถังล้างล้อ ไม่งั้นบ้านเราคงจะล้างยากดิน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 ทราย
这飞啊，也俺们到呀，
เอาเลยครับลุยเลย
这回来。
มันมีท่อสอง
不要
ถ้าสกัด
嗯。
ครับตัวล้างล้อต้องใส่สองฝา ร้อนไหม ไม่ร้อนมันอบ ไม่ร้อนไม่สุกแล้ว ทำไมดาวไม่วิ่งไปเอาเนี่ย พี่โจแล้วเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะเนี่ย ไหนอยู่ไหนอันเนี้ยเมื่อกี้ที่เราคิดอยู่ไหน ใส่ดิให้ดาวใส่ให้ดาวใส่ พี่โจพอก่อนให้เขาฉีดให้เขาฉีด
ให้ให้อยู่เฉยๆ
อ่าให้ให้ให้ดูอ่าให้ไม้ฉีด
อ๋อไม่ต้อง
ดาวก็ดูเดี๋ยวเราลองหยิบจับได้เลยนะครับ
有就我回来准备一些东西。呀，你刚才已经别人出来了。
ต้องมีสองคน ฉีดคนเดียวก็ได้ถ้าเก่ง
对吧？
ถ้าเราชำนาญแล้วนะจะใช้คน
พี่โจอธิบายให้ดาวคอยหลังมาให้ดาวนะ
พอแล้วเมื่อกี้เหลือ
ไปไปไปเราจะจับตัวอยู่
บอกเขาว่าอย่าลืม
ระวัง
ล้างเลย อะไรโลบอกนะ
ใส่ไว้เลย
ในรถรถที่ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วเราเรียนมาแรกรถแดง ชั่วโมงนั้นสีทาสีสีรถใหญ่แค่อยู่สีรถไปก่อน แล้วเวลาอาจารย์เราก็มี ล้อสองข้าง ภาษาที่ล้างสีรถไปเก็บเอาสีของมาล้างใส่ยาใส่ เพื่อให้ลูกค้าดูว่าโอ้โห แต่จ่ายมาน้อยราคาที่ล้าง เพราะเวลาจำนวนรถเซนเซอร์ทุกอย่างมันมีปัจจัยต้องต้องทีเดียวอ่ะ เราเปลี่ยนรถ แต่ว่าเรามีรถเวลาพวกรถที่เรียนตะโกงมา ทำก็มีสีมา
เปรี้ยว
แต่การเทคโนโลยี
เปรี้ยวมันหนูไปเลย
เอาไม้ฉีดโฟมบอกดาวด้วยนะบอกดาวด้วยส่งภาษาด้วยเอาโฟมมาดึงสายออก
ไม่เอาอีกทีแต่ไม่อยู่ยันมาเนี่ยว่ายับเชื่อมา
เอาถังมาเลยแล้วบอกดาว บอกดาว Darling I spray foam you swimming careful บอกด้วย
เออไอ้ไม่ไอ้จะมาเนี่ยไอ้
อ่าเอาดึงสายมาไหมดึงสายมาให้เยอะๆก่อนไม่งั้นมันจะติดแล้วก็ล้ม
ทีเลย
เคลียร์เคเบิลก่อนอ่าระวังมันม้วนมัดกันไหมค่อยๆหยุดหยุดตีรถลูกค้าอีก
ไปแล้วใช่ มาปลดตรง
มันแกะออกใจเย็นมีแต่กันเองไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นเต้น มีแต่พวกเรา
เออ
ดึงสายออกไป
ช่วยเร็วเนาะตลาดเนี้ย
แล้วก็พ่นแค่ข้างบนลงมาครึ่งคันนะครับข้างล่างที่เขาล้างไปแล้วอย่าพ่นมันเปลือง พ่นหลังคาลงมาแค่ครึ่งรถ
ตลาดไม่ไปไม่ใช่เลย
หมุนนี่หมุนนี่ตีอย่างนั้นไม่หายแล้วครับต้องหมุนปืน ดังนั้นสาขาที่จะสร้างนะครับถ้าสามารถเอาปืนใส่โฟมขึ้นเพดานได้เยี่ยมเลยเป็นข้อคิด
นี่ก็ตลาดนี้ เฉียเฉียเฉียพวกคุณดีพวก
ดีมาก
เฉียเฉียพวกคุณพวก
ใช้แล้วก็ดึงไปครับ
พยาตัวปีนะแต่ร้านนี้เป็น
ฉีดไปปืนข้างพี่โจอธิบายด้วยฉีดค้างไว้ครับ
ไปแล้ว ไปแล้วเคไปแล้วเค
อย่าให้มันกระเด็นออกนอกรถอ่ะพอครึ่งคันพอแล้วโอเค ข้างล่างไม่ต้องพ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมามา
ข้างล่างไม่ต้องพ่นดิครับ
มาเร็ว
ข้างล่างไม่ต้องพ่นมันเปลืองมันล้างไปแล้ว
พอรับไปพอรับไป
ไป
โอ้คุณเร็วมาเร็ว
เอาไว้ตรงสูงเออเดินไปอ้อมเสาตอนนี้อ้อมเสาตอนนี้ไหม คุณดูดิดิมันก็เดินอย่างนี้มันก็ติดเสาดิไม่ต้องตื่นเต้นโดนรถลูกค้าอีก ใจเย็นมีแต่พวกเรา
มาแค่มาแค่มาแค่มาตาดู
เดินระวังสายติดล้อนะครับ
เราแค่เลย เราแค่
ไปให้ถึงข้างหลังนู่นด้วย ตอนนี้เข้าใจยังภาษา
ไอ้ที่ที่เราว่าแบบ
ถ้าสื่อสารไม่ได้เนี่ยผมบอกให้เลยว่า สามเดือน คนหนึ่งแล้วสามเดือนเขาได้เงินเดือนเขารู้แล้วงานเยอะ
เนี่ย
hard จำนวนรถเขาจะย้ายงานเลย ผมเหนื่อยตั้งแต่นู่นเลยนะ
อ๋อทีนี้ล้อไปละ
วันหนึ่งสามสิบคนจะเป็นอย่างนี้ทุกที่เลย
มาแค่มั้ง ไอ้พวกนี้นะที่โกลอยู่มาแต่
เขาเขาจะอยู่ถ้าเคยทำอย่างนี้
มา เราพูดเจ๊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 
ได้แล้วไม่เป็นไร แต่ถ้าเด็กรับใหม่เข้ามาหรือเพิ่งเปิดเงี้ยเด็กเขาจะมาเรียนรู้ประมาณสามเดือนคือถ้าเงินเดือนสามเดือนออฟเลยนะ
ไปแล้วมาละไปเนี่ย
แล้วถ้าที่เก่าเจ้านายเขาไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าเจ้านายอยู่เนี่ยคนละ feel
哎呀，这车高的啊，车高的啊，
อืมที่เอิญก็คือที่เดิม รถมันจะโฟมไหลเร็วนะเห็นไหมตกแล้วฉะนั้นเวลาฉีดจะสัมพันธ์กันถ้าเราดูวิดีโอเมื่อวานนี้ถ้าเราตั้งใจดูเด็กต้องค่อนข้าง ทีมเวิร์กต้อง tag team จิ๊กซอว์กันแบบปุ๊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 บต้องเร็วคันหนึ่งไม่เจ็บไม่เกินห้าถึงเจ็ดนาทีเสร็จละถ้าเมื่อวานเราดูเวลาแต่ละวิดีโอ แต่ถ้าถ้าเราฝึกใหม่อย่างไม้อย่างดาวเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยเฉลี่ยประมาณสิบถึงสิบห้านาที ฉะนั้นรถเลี้ยวเข้ามาที่ร้านเนี่ยก็ต้องบอกลูกค้าเลยว่าอย่างน้อยนะฮะสี่ถึงห้านาทีอย่างน้อยรถคันหนึ่งนะ ส่วนใครที่บอกโอ้ยน้องสิบนาทีได้ไหมเนี่ยคือไม่ใช่ลูกค้าเราให้ห้องไว้มึงจะไปไหนก็ไป คือไม่สามารถทำอะไรกับคนพวกนี้เราอย่าไปรับ คือเขาไม่ใช่คนที่เป็นเป้าหมายในการทำยอดขายให้เรา คือถ้าอย่างนั้นพี่ไปร้านข้างๆเลยหกสิบบาทเขาล้าง
就靠就快，
เพราะมันมันถูมันไม่ได้มี maintenance ไม่มี process know how ที่ดีพี่ไปนะไปล้างข้างๆแจ่มมาก
就不如 跑，就不如跑，挂了的包的重要。
รอยบานเลย แล้วก็รถผมเนี่ยเคลือบแก้วมาแล้วโฟมมันจะลื่นเร็วมันไม่เกาะ
发给
ฉะนั้นกลุ่มลูกค้าหรือว่า เนื้อหาพวกนี้เราต้องมีความรู้ด้วย
Yeah.
แล้วก็อยากให้รณรงค์จำไว้เลยนะครับ ทั้งสี่ท่านเลยถังกับการจุ่มผ้า นี่คือ worker จะไม่ทำเลยถ้าคุณไม่รณรงค์
哟，不要，
เมื่อหันหลังให้เขาปุ๊บเขาจะถือผ้ามาแล้วก็ถูรอบคันเหมือนวิดีโอที่ใช้ฟองน้ำใน
也看你妈的回来，
shelf
我别搞个，我拉个
ทั้งทั้งที่เรามีโน้ตฮาวที่ดีให้เขาจุ่มผ้าในถังโดยบ่อยๆ
别搞，别搞，
ทุกพื้นผิวงานที่เราเราย้าย location หรือ
要挂呀。
next area next area เนี่ยต้องจุ่มหมด เพื่อให้ผ้านุ่มมีน้ำไปล้างซิลิโคน
有啊有啊有啊，八万，别八
และเป็นการชะล้างทรายตกลงสู่ด้าน
八万，
Đoàn nha bà.
ล่างที่มันหยดๆน้ำเมื่อเราจุ่มเนี่ยมันจะนำพาโคลนที่ล้างตกสู่ด้านล่าง
呃八。
เมื่อเราฉีดโฟมล้างฟองออกสุดท้ายเนี่ยฉีดน้ำมันจะง่าย แล้วก็จะเร็ว เพราะน้ำที่เราจุ่มไปเป็นกุศโลบายให้ล้างดินกับล้างโฟมออกไปในตัว
这个拉挂了。
เมื่อเราฉีดน้ำครั้งสุดท้ายมันจะเร็วไปด้วย แล้วก็ล้างให้ได้เนี่ยไม้เขาเข้าใจเขาซ้อมมาที่ที่สาขาเขาแล้วคือจะต้องถูแนวตรงทับผ้าสี่เหลี่ยม แต่ถ้าคนไม่เคยเนี่ยเขาจะวน พอวนปุ๊บมันจะเหลือกลมๆตรงกลางไว้เป็นดินขาวขาวเป็นหย่อมเป็นหย่อม
那你都要发了，这个天这个了，这那你个到底个天的，要发个啦。
อย่างตำแหน่งดาวเนี่ยถือว่าถือว่าสอบตกเพราะว่าเขาช้า เนื่องจากว่าเขาไม่เคยล้างเลยผู้หญิงด้วยและเมารถด้วยเมาแอร์มา เนี่ยถ้าเป็นในวิดีโอปั่นนี่คนล้างข้างล่างจะเสร็จแล้ว มาหยิบถังอีกนึงล้างด้านนู้นมาชน
啊，来干嘛把我呀？
ต้องต้องออกมาชน มันจะต้องชนกันที่ขาดอยู่ คนฉีดน้ำไปคนล้างล้อเนี่ยมันต้องล้างตามด้วยความเร็วปุ๊บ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 บี้ตามมาไปเลย พอฉีดน้ำเสร็จไอ้คนล้างข้างล่างจะเสร็จไอ้คนฉีดน้ำก็จะฉีดโฟมไปเอาผ้ามาล้างด้านขวาไอ้คนล้างล้อจะล้างถึงข้างหน้ารถเสร็จพอดีแล้วเอาผ้ามาล้างด้านซ้าย
哎呀，
จะล้างแล้วมาสับกันพอดีเสร็จ
啊，放拉巴嘞，我跑过来，妈妈。哎呀，妈呀，起来别把我也不把嘞个了，起来别打我。
เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราดูเหมือนเรายืนดูเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไร เดี๋ยวล้างเองจะรู้
啊，这妈的话，这个呀，
จะสัมผัสได้เลยทีนี้โอ้โห
妈的话，
เรารับไปยี่สิบสามสิบคันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
Lima mali piana.
สักสี่โมงเย็นเนี่ยเราต้องรีบแล้ว
Mà.
สปอนเซอร์คนละขวด
那呀，
น้องๆพวกนี้ไม่มีอะไรหรอกเลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้
Đi ai
ได้
đi
บี้น้ำเลยใส่ในขวดโค้ก
ละบา
เดี๋ยววิ่งตามไป
ลำ ลำบาก
ใส่เครื่องปั่นเลยนะใส่น้ำฟอง
เหมือนกันก็ไม่เคยไงก็ลำบาก
คอแห้งดี เฮ้ยวางไว้เลยไอ้นี่ไม่เข้าใจวางไว้ ไปเอาถังผ้ามาล้างช่วยเพื่อน ทันไหมพี่โจทันไหม
ตอนแรกก็ตอนแรกก็เจอแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เออเจอแล้ว
หลังคาถูยัง
ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
ฝั่งนี้นะ
ถูแล้วถูแล้ว
ฝั่งนู้นจะถูแล้วใช่ไหมอ่า
แล้วแค่ข้างในไม่เดียว
ไม่ ต่างจังหวัดนี่คือต่างจังหวัดนี่คือปัญหาโลกแตกเลยแม็กไรเดอร์กับล้อซุ้มล้อ
အဲ့ဒါ မတော့
เพราะต่างจังหวัดเนี่ย Car Care Local มันจะพ่นน้ำยาที่ล้อด้วยกามา
ကျ တကယ်တော့ ဒီမှာဆေးရမယ်နော်
คือ คือลูกค้าเห็นดีแค่ตอนมันจะ
ပြီးတော့ ဒီမှာ ဆေးရမယ်နော်
โอ้โหคีย์ตอนจะออกอ่ะจ่ายตังค์สองร้อยแล้วเอ้ยล้อดำแต่ขอโทษที่พ่นๆไม่ได้ทาเหมือนเราเนี่ยวิ่งไปห้าทีก็หายหมดแล้วมันดี
အော် နမစိတ်ရနေကျဲတယ်
เพราะเขาไม่ได้ทาเขาพ่นเอาต่างจังหวัดจะเป็นอย่างนี้กระบะหลังเหมือนกันพ่น
ရပြီ လားရပြီ ရပြီ ရပြီ
ให้ถามตั้งแต่ต้อนรับเลยลูกค้าเลี้ยวเข้ามาให้ต้องฉลาดว่ามันเป็นรถตอนครึ่งใช้งานอย่างเงี้ย
ဟမ် အဲ့ ဒါတော့ ကျပြီနော် อะไร ကျပြီ နမ မပါ နမ
หรือเป็นรถสี่ประตูคนรวยแต่ง ถ้ารถสี่ประตูคนรวยแต่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ทาเออส่วนใหญ่ทาเพราะว่ามันไม่มีคนนั่ง
ဆေးလိုက် ဒီအဝ အဝရ ခွဲရ လာရ ကြတဲ့ ဒီတဲ့
ต้องให้ดำให้สวยแต่ถ้าเป็นรถใช้งานเนี่ยจะมีคนนั่งเขาจะไม่ทา
ငါတဲ့ ချေကလို့ တင်လို့ခဲ
ขนชาวบ้านชาวช่องขนคนงาน
ရမ ခဲထိုင်အောင်လဲတော့
พี่โจพี่โจพี่โจอย่าเปิดให้เขาพี่โจให้ให้ดาวเปิดสอนดาว ถ้าอย่างนี้ผิดพลาดแล้วไม่ไม่เข้าใจแล้ว ต้องให้เขาหยุดล้างถังแล้วก็ไปเปิดปืนให้เพื่อนทำงานด้วยกันสองคนต้อง tag team ฉีดข้างบนลงมาพี่โจอย่าเพิ่ง เวลาก่อนล้างเนี่ยจะฉีดที่ซุ้มล้อตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ฉีดข้างบนสองแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆตำแหน่งที่หนึ่งแล้วก็สองนับสองลงมาจากบนลงล่างสองสองแล้วก็ฉีดล้อเป็นหนึ่งตำแหน่งที่สาม แล้วก็ฉีดข้างบนลงเป็นตำแหน่งที่สี่รถข้างหนึ่งจะมีโฟกัสสี่เข็ม หนึ่งสอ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 งสามแล้วก็สี่แต่เวลาล้างเสร็จจะมีหนึ่งสองคือฉีดจากข้างบนคือสองไล่ลงหนึ่งสองหนึ่งสอง ถามว่าแล้วทำไมตอนก่อนล้างต้องฉีดที่ซุ้มล้อตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งสองแล้วก็สามสี่เพื่อให้โคลนดินมันกระจายออกแล้วก็ฉีดข้างบนไล่ลงทีเดียว ถ้าเราฉีดจากข้างบนลงมาแล้วก็ฉีดล้อมันเลี้ยวเนี่ยมันจะกระเด็นออกมาภายนอกแล้วต้องฉีดข้างบนลงมันจะเสียน้ำไปโดน ให้ล้างเสร็จแล้วฉีดข้างบนลง แต่เด็กจะไม่ปีนเด็กจะไม่ใช้เด็กจะเหยียบรถ นี่คือเรื่องหนึ่งที่พ่อแก่ต้องมานะ อ่าเพราะมันจะปีนโอ้ย ลูกค้าที่ภาคใต้เนี่ยเป็นคุณหญิงนะเป็นเป็นภรรยาท่านผู้ท่านฟ้องปคบเลยนะแจ้งความด้วยเหยียบตอนอยู่ประตูรถไว้กามั่วดูเขาหน่อยครับ เขียนในวิดีโออ่ะไม่รู้อะไรเขาอยากจะล้างรถแล้วตัวเล็ก ทะเลวิว เวลาถ้าอยู่เช้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้รถเยอะนะให้คนที่เขาต้องแบบโอ้ เวลาย้ายรถรถดำไปเปิดถ้าถ้าเป็นเราจะขาวอ่ะ แล้วในรถเนี่ยไม่ใช่ว่าสะอาดรถบางคันสกปรก แอร์น้ำมันโอ้ รถแต่ละคัน เนี่ย คุณอยู่เนี่ย เยอะไม่นานแหละแต่รถเยอะเข้ามาเนี่ยกระบะกับเก๋งเนี่ย ทำรถเก๋ง หลายๆภาษาก็เลือกได้ กระบะเยอะนะแล้วยกสูงก็ต่างหากกระบะยกสูง ใหญ่ เก๋ง แล้วกระบะก็ใหญ่ไม่ไหวอีกอ่ะถ้าไม่ได้สี่ประตูรวย แบบเท่ มันเกี่ยวพันเป็นลูกโซ่ ติดแล้วไม้ไม้ไม้ต้องดึงมาเยอะๆพอแล้ว ดึงมาเลยดึงมาดึงมาโอเค ตอนนั้นปืนอยู่ข้างบนมีโดนอ่ะระวังปัญหาเลย ถ้าเหยียบปุ๊บจะแตกต้องร้อนร้อน ก็ยางไม่ออก สอนดาวด้วย สอน สอนไม้ แล้วก็รับเรื่องนั้น เวลาเตรียมปุ๊บแล้วแก๊สมันต้อง
ตอบแค่นั้นมีแค่นั้น